ด่านนี้พยายามจะลงข้างล่างนะ ลงข้างล่างก่อนทีไรตายก่อนตลอด มีได้ยินเสียงคนเปิดประตูข้างล่างนะ แสดงว่า มีคนลงข้างล่างแน่เลย ชิบหายละ การที่ลงข้างล่างไม่ใช่เรื่องดีนะ บอกเลย เดี๋ยวเราจะรีบปักพิธีให้เพื่อนๆนะ แล้วให้เขามาสวดเอา เดี๋ยวเราจะไปหาของดีกว่า เพราะว่าเราเปิร์กหาของมา วันนี้พี่ชายมากับน้องสาวนะคะ นิภา เดี๋ยวพี่มานพจะปกป้องหนูเอง แต่วันนี้แฟนพี่ไม่ได้มาด้วยนะ พี่อ๋องที่เป็นพี่สะใภ้หนูอ่ะเขาไม่ได้มาด้วย แต่หนูก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวพี่จะปกป้องน้องสาวให้ดีที่สุด ห้ามมาเล่นของฉันนะ ฉันอุตส่าห์หาไว้ ลงข้างล่างดีกว่า เผื่อมันจะมีอะไรดีขึ้น ผีอยู่ข้างบน นางมีโปรโตไกด์ชนประตูตึมเมื่อกี้ ผูกสายสิญจน์ถาวร ผีไล่ใครอยู่นะ อ๋อ ไล่ยูริอยู่แน่เลย นางส่งสติกเกอร์ ปอก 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 เออ ผีดุแน่เลยเนี่ย หน้าแดงกันละนาวเลย ตายอีกแล้วหนึ่ง ผีดุมาก เชี่ยเอ้ย เดี๋ยวพาขึ้นข้างบนดีกว่า ผีมาพวกมึงถอย โอ้ยขอบคุณค่ะ อินาเป้ชะตาขาดแล้ว ผีไล่นาเป้แทนแล้วทีเนี้ย ตายแล้วนะเป้กู แค่เอายันมาไว้ตรงนี้วะ ตายจริงด้วย ชุบได้ไหมอ่ะ ไม่รู้เพื่อนในตี้จะชุบ เออชุบได้ชุบได้ชุบได้ หาของต่อ นี่ยาอยู่นี่วิ่งไปไหนคะฮัลโหล วิ่งไปไหนของนางวะน่ะ วินิพา
อุ้ยสวยแล้ว
ลงข้างล่างหาของให้เพื่อนก่อน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราได้ของอีกกล่องอีกกล่องหนึ่งก็จะทำประตูได้แล้ว เชี่ย ตรงนี้มีประตูเด้อ ตรงนี้มีประตูนะ ยูริจะรอดไหมวะเนี่ย
ตามกูจัง
หยิบยาไปหนู เดี๋ยวเราหาของไว้ให้ เอ้า เอ้า ยูริตายแน่ ยูริ โอ๊ยตายตายตาย ยูริ ยูริกูตายแน่ ยูริกูตายแน่ เอ้า เอ้า เออ จะช่วยนางยังไงดีวะ ตายจริงตายจัง ตายละ เชี่ย โอ้ยมึงตีโดนได้ไง ตรงนี้มียันอีกเดี๋ยวเราจะไปจุกตรงนี้ต่อ มันเดินไวอ่ะมันใช้อะไรวะมันใช้อะไรเดินวะ อ่ะ มันใช้อะไรเดินมันใช้อะไรเดิน แล้วของที่ฉันทำไว้มันหายไปไหนหมด นี่ไงสายสิญจน์ โอ๊ยมันเดินไวไวชิบหายวายวอดอีห่าเอ้ย เอานี่ไปกินเอาน้ำมนต์ไป น้ำมนต์มีกระจึงเดียว โอ๊ย อึ๊บตาย น้องสาวกูสวดยาวเลย นิภาจะตายไหมเออ โอ้ยนิภาเอ้ยลูกสาว คือยามันมีแต่ฉีดกันพาไม่พากันไปฉีด ตอนแรกไปอย่างนั้นแหละ ผีมันโปอ่ะมันใช้โปอีผีจีนน่ะมันเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลย มันเดินไวอ่ะดูดูบัตรลัดมันไม่หายเลยทั้งที่มันโดนน้ำมนต์แล้วงงมากคือเขาทำมายังไงก่อน นิภาโอ้ยลูกแม่ เออ บัตรลัดไม่หายเลยเหรอ สวัสดีเออสาดกีมัน เออ ตายกันหมดเลย